สวัสดีครับ มาพบกับช่องเสือลายลาซานครับ มื้อนี้พาตาเอิงมาใส่เบ็ดนะครับ ผม วันนี้มาใส่เบ็ดนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ บ้านสระแก้วนะครับตำบลโคกกลางอำเภอพนมดงรักนะครับ มาติดตามชมนะครับ ว่าเฮ้ามื้อนี้หมายเฮ้าอยู่ทุ่งนาว่ามันสิได้ปลาสิได้จักโตจักโตนะครับ มาติดตามครับผม ติดตามครับเอาครับไปเลย
เอาหลังแรกไปเดิมก่อนครับสักตัวหนึ่ง
หลังแรกนะครับนี่
เอ้ามีจิงดีดด้วย
ติดตามครับ มาครับ มาดูตะเอิงใส่นะครับ หลังแรกในเฮ้านี่ครับมื้อนี้ใส่ ลอยหลังครับลอยหลัง แต่ว่าเหยื่อบ่พอสิได้ประมาณห้าสิบหลังนี่แหละครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งนา
มองไหน
ปักแล้วตะเอิงปักแล้วครับ มาปักเบ็ดน้ำกันครับผม คอยชมผลงานนะครับ ว่ามันสิติดบ่นี่ เบ็ดห้าสิบหลังเบ็ดลอยหลังเลยแต่ว่าสีใส่จากห้าสิบครับผมโอเคครับผม รับชมครับตามรับชมครับ เอาใส่เหยื่อด้วยครับ เหยื่อสีเดือนครับ มันนี่เหยื่อตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันไปนะครับ มาแล้วใส่เลย อาจจะอึ้งกดหยุด มาครับมามา หยุดหยุดหยุด กดกด หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด
เริ่ม
มาถ่ายใกล้ๆนี่ให้เขาเห็นบ้างเวลาปัก ครับผม ปลาเขา อ๋อแค่นี้แหละครับ มาครับนี่ เออเป็นคลิปจังไดน้อให้ตาเอิงไทยให้นี่ ครับ เนี่ยเสเดือนครับ ตาเอิงลุยเองนะครับผม ให้ถ่ายกลัวถ่ายไม่ไม่ผ่านนะครับผม ลองถ่ายเองนะว่าเดี๋ยว สักหน่อยก่อนครับ บรรยากาศทุ่งนาเขียวกระจีนะครับที่ บ้านสะแก้วนะครับอำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละครับผม ไปเลยเติง เบ็ดหลังแรกปีแรกของนี่ครับ ร้อยคันแรกของปีนะครับเพิ่งมาใส่นะครับครั้งแรกนะครับ ติดตามครับผมจบกันเรื่อยๆโอเคครับผม
ตัวนี้ขั้นที่
ห้าสิบเอ็ดครับเหยื่อเหยื่อมันพอพ่อ เหยื่อพอพ่อครับ คันที่ห้าสิบเอ็ด มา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 เบิ่งขั้นสุดท้าย
คำสุดท้ายครับขั้นสุดท้าย
หยุดก่อน พาไปเรื่อยๆ ถ่ายหน้าถ่ายหน้า ครับมื้อนี้เฮาใส่อยู่ที่ ห้าสิบสองหลังนะครับเหยื่อเหมือนนะครับโอเคครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับหาหาโมงกว่าหรือหกโมงกว่านี่แหละบริเบิ่งนาฬิกาเดี๋ยวเฮาสิมาติดตามยามเบ็ดยามแรกนะครับผม ตอนนี้เฮาใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับผมมาเบิ่งครับมาเบิ่งหลังนี้ครับเห็นปลายังกินบุญนี่ โอ้ยปลาขิงครับ เอาวะพี่น้อง เอามันโหลดแหละ เต็มแรกของปีอยากหัวเด้ฮู้ ปลาหมอครับปลาเข็งปลาเข็งปลาหมอแต้มแรกของปีนะครับโอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนพี่น้อง
นี่เหรอครับ
ปลาหมออีกแล้วโอ้ เห็นบ่นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งหลังต่อไปครับเบิ้งนี่นี่ดิ้นแล้วครับ
นะครับ
โอ้มีแต่ปลาอย่างดอกนี่ แต้มที่สามครับยามกลับครับมาใส่เหยื่อ โอเคครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งตัวนี้เบ็ดมันคือจมจมตะเอิง เบ็ดจมเลยเอ้ายกขึ้นดู ตอนเย็นนะครับยามกลับนะครับ อ่ายกยกยก โอ้เอาขึ้นมาวะ
โอ้
ยังนี่ ปลาช่อนดู <laughs> แน่นอนนะครับแต้มที่สี่ของยำแรงครับโอ้โหติดตามนะครับเดี๋ยวไปชมตอนกลางคืนต่อครับผมโอเค นะตาเอิงกำลังปลดนะครับได้สี่แต้มนะครับได้ปลาหมอ ปลาหมอสาม ปลาคอหน่อยหนึ่งครับถามมาเบิ่งตอนกลางคืนครับสิคือบอ ติดตามรับชมครับ สงสัยสิติดนะครับหลังนี้ครับ เบิ่ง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 มาดึงแล้วครับโอ้โห ปลาอะไรครับมาลุ้นกัน โอ้ ปลายังดอกนี้น้อยก็น้อย โอเคครับ
เดี๋ยวเราดูอีกฝั่งนึง
มาครับปลดเลยนี่ โอ้ตัวน้อยฮะ เอาหมดเลยมือนี้ได้ลงทุนเสียบเหยื่อแล้วครับนี่ครับ โอเคครับ โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ ตีเราตีเรา อึ๊บ โอ้ย คือเก่าอีกแล้วหมาในปลาได้หน่อยครับโอเคครับผมห่อยามกลับนะครับ ยามกลับยามแดงห่อได้สี่แต้มนะครับเดี๋ยวห่อไปเบิ่งยามคืนนะครับ มาลุ้นยามคืนนำกันนะครับผม
สวัสดีครับ เราก็จะพาไปยามเบ็ดนะครับ
โอเคโอเคไปเลย
ตามมาตามมา
ตามมาครับ หลังแรกพี่น้องโบหมานเลย แต่เอิงกำลังเสียบเหยื่ออยู่ครับผม
หมดแต่เหยื่อ
โอเคครับ หื
หมดแต่เหยื่อ
หยุดหมดเหยื่อครับหมดเหยื่อติดตามครับ ตอนนี้เขาออกมาทุ่มครึ่งครับ ว่ามันสิได้บ่ บ่มีเสียงปลาบอดเลยหน้าหมองนี่พิษแล้ววะ เดี๋ยวติดตามชมกันเรื่อยๆครับผมว่าสิได้บ่ได้ว่าสิมานบ่มานครับ
อยู่
อยู่ใช่ไหม โอเคครับติดตามครับ หมดเนี่ยครับอันนี้ครับอืมบ่คือเลยเป็นยังไงนี่ ตอนนี้ประมาณหลังที่สี่หลังที่ห้าครับผมโอเคครับติดตามครับผมตาเอิงเสียบเหยื่ออยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังอื่นกันด้วยครับผม มืดตึ๊ดเลย สว่างอยู่เนาะแต่เอิงเสียบเหยื่ออยู่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมเรื่อยๆครับ ครับมาเบิ้งหลังนี่เห็นสั้นๆนะครับ เอายกวะ เห็นสั้นๆปลาหยังยกยกยกคันเบ็ดขึ้นเลยยกเอามานี่ให้ท่านผู้ชมดูด้วยเอามานี่ โอ้ปลาหยังนี่ตะเอิง
คือเก่า
ปลาเค็งครับปลาเค็งเดี๋ยวปลดก่อนครับผมปลดตะเอิงปลด โอ้บ่หมาเลยมีแต่ปลาหน่อยเอามาปลดอยังนี่แม่มันจะหล่นน้ำเอาหมดเลยมือนี่ ปลาเค็งครับ ถ้าลูกเผามาเห็ดบาปแท้มือนี้เดี๋ยวปลาไหนแต่ปลานี่ครับ ปลา ปลาเข็งครับปลาหมอเฮานี่แหละครับผมเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับผม ท่านผู้ชมเบื้อง จะให้เบื้องปลาลูกคอกเลยครับเบ็ดตัวนี้หลังที่เท่าไรบุหู เต็มเลย นี่ครับปลาลูกคอก ซอกเมืองตะเอิง เต็มเลยครับปลาลูกคอก หลังนี้หลังนี้เราอาจ มีหลุ่นครับผมอาจจะโดนแม่มันก็ได้เดี๋ยวทำมาเบิ้งยำเสาครับหรือตอนกลับมานะครับผม โอเคนะครับไปแล้วไปหลังต่อไปครับ มาเบิ้งครับหลังนี่ติดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาหยังครับปลาหยัง ปลาคอปลาคอครับอ่ะตะเอิงจัดการดิ จัดการจัดการปลาคอเห็นแล้วเห็นแล้ว ดึงต้นข้าวขึ้นมาเลย เออยกยกมาโชว์มาโชว์หน่อย โอเคครับ <laughs> ปลาคอหน่อยทอของตะเอิงนี่แหละดี <laughs> โอเคครับปลดปลดปลดขออนุญาตปลดก่อนครับ ตัวนี้เสียบเหยื่อครับเมื่อกี้หลังนี่แหละติดปลาคอหน่อยครับผมบ่ใหญ่ปานใดเราติดตามรับชมครับผมโอเค มาเบิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ม้วนก็เขาอยู่ติดแล้วนี่ ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้วปลาหยัง โอ้ยปลาเข็งคือเก่า ปลาเข็งครับเอาตะเอิงจับ ในโชว์โชว์ดิ โอ้มีแต่ปลาหน่อยๆครับเดี๋ยวมื้ออื่นเราจะไปหมายใหม่ครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันครับปลดก่อนปลดก่อน เบิ่งคันนี้ครับ เหยื่อ เหลือครับเหลือเหยื่อครับ เห็นบ่นั่นครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับผมเบิ่งน้ำกัน ปลายังครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้พี่แต่ปลาหน่อยครับ ปลาเข็งครับโอ้อาตาเอิง แต้มที่เท่าไหร่นะเอิง อันนี้แต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่หรือแต้มที่ห้านี่นะครับของขึ้นนี่ครับมีแต่ปลาหน่อยครับบ่คือดอกบ่หมานเลยเดี๋ยวมื้ออื่นเปลี่ยนหมายครับผมโอเคครับติดตามครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไป มาเบิ่งต้นเขาเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยปานใดนี่ ตะเอิงมาตะเอิง จมคันเลยเนี่ยดึงจมคันเลย มาติดตามเบิ่งนำกันครับมันจะเป็นปลาอย่างดึงคักเลย โอ้ยปลาคอ บ่ใหญ่ดอกนึงว่าแต่สิตัวใหญ่มันดึงแห้งไงซื้อ หามึงเอ้ยเอา ปลาคอหน่อยครับซ้ำของตะเอิงนี่แหละครับผม
กันครับว่าปลายังครับ
โอเคครับปลดเลย ยกมือตะเอิง ติดแล้ว ดึงขึ้นมาเลย อ๋อโชว์ออฟหน่อยอันนี้ตัวที่ห้าของคืนนี้ครับมีแต่ปลานิดหน่อยครับผมโอเคปลดเลยเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปทำกันครับผม ติดตามครับ โอ้มีแต่เหยื่อเหมือนครับปลามันบ่ทันใหญ่หรือมันบ่มีปลาบูนี่บ่กินเลยครับผม โอ้มืออื่นสิเปลี่ยนเป่าครับสิเปลี่ยนเป่าไปทางใหม่ครับมือมืออื่นเราติดตามรับชมกันเรื่อยๆครับเหลืออีกประมาณสิบหลังครับผมโอเคตามไปเลยครับติดตามครับคือไหม
ไม่ตะเอิง
เหลืออีกประมาณสี่หลังสามหลังครับผมติดตามครับผม ครับนี่มาเบื้องหลังนี่ครับ อ่ะ ติดวะ เอาติดเสย ปลายังครับ ปลาเข็งครับปลาเข็ง โอเคครับปลดปลด ปลาบ่ใหญ่ครับหน้าทงนี่สงสัย มันน้ำกำลังมาครับผมมีแต่ปลาหน่อยๆครับผมเหลืออีกสองหลังสุดท้ายมาหลุดนำกันครับว่าสิได้บ่ได้เราถามไปเบิ่งย่ำเสาอีกเทื่อนึงครับผมตามครับ สองหลังสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วครับบ่ถือแล้วครับเดี๋ยวเฮาถามมาลุ้นย่ำเสานำกันนะครับตอนนี้เฮากำลังใส่เหยื่อเหลืออีกหลังนึง บ่ถือครับคืนนี้ได้หาแต้มครับผมเดี๋ยวเฮามาลุ้นย่ำเสานำกันนะครับผมติดตามครับติดตามสวัสดีครับมาพบกับ เสือลายลาซานนะครับผม วันนี้ ยามเบ็ดนะครับผม ว่าไงตะเอิงเป็นจะได้ไหม ฮะ
น่าจะครับน่าจะยังไม่รู้เหมือนกัน
เออเออเดินดูครับ
ต้องดูต่อไป
มาครับมา มายกมา อู้ตะเอิง ใหญ่ตัวละ
ปลาดุกอุยครับปลาดุกอุย
อุ้ยหรือไม่อุ้ยครับ โอเคครับผมติดตามครับ
ประเดิมครับประเดิม
ประเดิมตัวแรกนะครับผม โอเคครับผมแต้ม
อันนี้
แต้มหนึ่งนะครับผม
วันนี้ถ้ายังถ้านั่ง <laughs> ลำบากนิดนึง
ครับผมติดตามครับโอเคครับไล่ดูเรื่อยนะครับผม ตามครับครับมาดูหลังที่สองนะครับ โยเลเติง ปลาอะไร
โอ
อู้
้
อู้ มัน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 มาวางมาวางมาวาง
บอกแม่มึงคือไงแท้
ฮะ
คือไงแท้
ติดไหมนี่
โอ้
ผักขนาดแม่นบ่ เดี๋ยว ยกให้ท่านผู้ชมดูดิมาดูก่อนครับ โอ้โหติดตามครับ ติดบ่ครับมาเบิ่งครับผม มันมันครับมันเถอะ มันเถอะน้อมือนี่
วางวางวาง
ตัวนี้ในตัวที่เท่าไหร่แล้วตึง มาเลยครับติดตามชมครับ
เราสาม
น่าจะตัวที่สามแล้ว ใช่ไหม
สามสาม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
อู้
โอ้ ปลาอะไรนี่คือ
ปลาอะไรนี่
พันยาพันยังเลยอืม
ยกมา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  อู้มันมาครับมันมาพี่น้องพอไอ้พี่น้องอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นวาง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  ตามครับ ตามครับ มาดูกันเรื่อยๆนะครับ
โอ้อันนี้เปล่า
ครับ เฮ้ยจะนำจั่ว มัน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  เติม เลยครับ โอ้ฮ้อนฮ้อน
โอ้โอ้พออีกแล้วพออีกแล้ว
พอแล้วบ่นี่
โอ้โห
โอ้ยมันมัน เอาพี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันครับโอเคครับ โอ้สุดยอดเลยครับ มันมันครับมันมัน ยอดครับผม อู้ โอเคครับผม
ปลานี่คือปลาลูกหลายแท้ โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่
มาเลยครับ
โอ้ โอ้
อู้ จะนับ
ทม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 
มาเลย จะนำจะรับ อู้ตัวนี้ก็ย่ำเสาเลยหกโมงเจ็ดโมงนะครับ โอเคครับผม ขางป้าอ้อยนะครับผมมือนี้ ขางป้าอ้อยทุ่งนา อยู่พนมดงรักนะครับ ตามชมนะครับผม มือนี้ทุ่งนาแหกหมานนะครับมือแรก มือแรกแหกหมานนะครับ เนี่ยลง โอ้คักคัก เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ โอเคครับผม ยินเสียงปลา นกห้อง ทุ่งนา อยู่พนมดงรักนะครับผม
พอแล้ว
ไหนติดบ่มือนี่
โอ้พอแล้วพอแล้วได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเออ โอ้ คักเลย โอเคครับผม มันมานะครับโอเคครับ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้
โอ้ เฮ้ย
โอเคครับผมติดตามครับ ตามครับผม ดูครับผม อู้ ครับ
ไปหยังเนาะ
ปลายังนี่
คืนพันยาจังซี่อ่ะ
อู้ตาเอื้อง ยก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 
อืม
ปาดตาเอื้อง อู้ อุ้ยคักนูคักเน่คักเน่คักเน่ โอ้โหเห็นติดตามครับผม ชมเรื่อยๆครับผม โอเคครับนะครับ ยามรอบเช้านะครับได้ ปลาดุกเจ็ดตัวนะครับได้เจ็ดแต้มนะครับผมยามรอบเช้าได้ปลาดุก เจ็ดตัวนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากช่องเสือร้ายลาซานไว้ด้วยนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กิ้ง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 นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ